อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ญายังตัณหาโปโนภะวิกา นันทิราคะเส หะคะตาตันตะ ตันตะราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภะวะตัณหา วิวะ วิภะวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ อะเสสะ วิราคานิโรโธจาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยะทีนัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปะนิทังทุกขัง อริยสัจจังปะริญเญยันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทะปาทิ ญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปะนิทังอุทุกขัง อริยสัจจังปะริญญาตันติเม ภิกขะโวปุพเพอะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิ อาโลโกอุทะปาทิอิทัง ทุกขสมุ ทะโยอริยสัจจันติเม ภิกขะ เวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเม สุจักขุอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังโค ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตัมพันติเมภิกขเว ปุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทุ โยอริยสัจจังปะหินังมันเต ภิกขเวปุมเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญจาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุป อุทปาทิอิทังทุกนิโรโท อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะ นุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญจาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทัง ทุกขานิโรโท อริยสัจจังสัจฉิกาตัมพันติ เมภิกขโวปุพเพอนะสัสสุเตตุธัมมา ธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปานิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิตะ กตันติเมภิกขเว ปุมเพอนะ นุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรนิทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจัง จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกนิโท โลทคา มินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวติพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปตาอริยสัจจังภานิ ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุอวันติปริวัต วัง ทวาท สาการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวะหังภิกขเวเสเทวะเกโลเก สมาละเกสะ ภัท ละหะมะเกสัสสะมะนะ ภะลาหะ มะนิยา ปัชยะสัทเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจายิงสิง ยโตยะจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวะเอวันติปะริ วัฏทังทวา ทสาการัง ยะ ถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทโธอโหสิอะถาหังภิกขเวสะเท วะเกสุเก สมาละเกสะพะรัต หะมะเก สัสสะมะนะ ภะลาหะ มะนิยาปัชยะสัทเทวะ ม นุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญญาสิงญายัญจะปนะ เมทัสนังอุทปาทิ อกุปาเมวิมุตติอยมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพ ภโวติอิทะ มะโวจะภควา อัตต มานะปัญจ วัคคียาภิกขุภควันโต ภาสิภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิจะปะนะเวยยากาลนะ สมิง พะนะมาเน อายสมโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตมะระ มะรังธัมมะจักขุอุทปาทิยัง กิญจิ สมุทยธัมมังสัมพันตังนิโรธัมมังมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจัก เกกุมภาเทวาสัทธ มนุสสเวสุงเอตัมภควตาพาราณสี ยัง อิสิปตะเนมิขทาเยอุนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัมปติวัตติยังสมะเนนะวาภลาหะ มะเนนะวาเทวะ นะวาเลนะวาภ รัฏหมุ นาวาเกนิ เกจิวาโลกัสสมินติกุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จามุต มหาราชิกาเทวาสัทธ มนุสสาเวสุ จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธ มนุสสาเวสุ ตาวติงสานังเทวานังสัทธานังสุตวานัง ยามาเทวาสัทธมนาสุสาเวสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนานุสเวสุ ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุต วา นิพมานะรติเทวาสัทธมนนุสสาเวสุ นิมานรตินังเทวานังสัทธานังสุตวาปะนิ มิตวะส วัตติเทวาสัทธมนนุสสาเวสุงปะนิมิต วสวัตตินังเทวานังสัตตานัง สุตวาภะรัฏหมะ กายิกาเทวาสัทธ มนุสเวสุง เอตัมพังควตาภาราณสิยังอิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสัมมะ เนยะ วาภะ ลาหะ มะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภะรัฏหะมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมิติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุตเตนะยา วะภะรัฏหะ มะ โลกา สันโธ อัพภุขะ อัจฉิอะยัญจะทัสสะหะ หัสสีโลกธา ธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัมปะ โยจะโอลาโล โอภาโส โลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเท วานุภาวังอัฏฐโลโข ภะคะวาอุทานังอุทา เนสีอัญญาสิวัตตะ โพโกนทัญโยอัญญาสิ วัตตะโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายัสสะมะโตโกนทัญ ญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสิติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัม มสารถิสัตตาเทวะ มนุสสนังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวาตาธัมโมสันทิติโกอา กาลิโกอิ เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัง เวหิตัมโพวินโยหิติ สุปะ ปินปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆยาทินังจัตตาริปุริสยุคานิอัน ปุริสปุคยาเอสะภะคะวันโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัจฉริกะ รินิโยอนุตตรัง ปุคคะเขตังโลกันสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสาสังโกนังอุปสันติสิเห มาปิตาวะโอระหังปะโก ตัญจะมหาราชาตะวัง ปัง โปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกิน เนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเม สิสา สิลาพังชนายใน นะเยมณีจินดาปิยัง จัทะสัมเพยะ พหุชาปิยังมะมะ สักกตะ วะ พุทธรัตนะ โอสะ อุตตมะ วรังหิตังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัส สันตุปัทวาสัมเพทุกขาวูปะสะเมตุเต สัก กัตวา ธัมมรัตนะโอสะทังอุตตะมังระวังปริลา หูปะสะมะนังธัมมเตชะโยธิ นานัสสันตุปัทวาสัมเพ ภะ พยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนะโอสะทังอุตตะมังระวัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันติ ปัทวาสัมพีโรคาวูปะสะมันเตตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุรุสสัมมาสาลีสัตตเทวามานุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวาตาธัมโมสันติ โกอายาติโกเอหิปัสสิโกโอปนานิโกจัจจักธัมมังเวทิ หิ เวติ ตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวันโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆยาทิรังจัตตาริปุริสยุคานิอัตต ปุริสปุคายา เอสะ ภะคะวันโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อุตตะรัง ปุญญักเขตังโลกัสสาติ จินดามะณิปิยังมันตังยะสังทาสัง โกนังอุปสันติ สิเนหังมานะปิตาวะโอระหังปะโทตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสตุโนทีปังกาเลโท โวสุโปเท เสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินังกินเนวาทัตตาปิยังคันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาปะหุ ชนาปิยังมะยัง สกวา ภุรัตตะนะ นังโอสถัง อุตตมังระวังหิตังเทวมนะนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุ ปัทวาสัมเพทุกขาวูปัสสะเมนตุเต สักกะ ธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังระวังปะริ ลาหุปัสสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัมเพ พยาอุปสะเมน ตุเตสังกัส สกะ วา สังฆรัตนังโอสถัง อุตต มังระวังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆ เตเชนะโสติ นา นัสสันตุปัทวาสัมเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสปะ สามัติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวันตะภะ ธัมโมสันติโกอารา จิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจังตังเวทิ ตัมโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสวากขา วะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวันโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวันโต สาวะกะสังโฆ ยะถิตัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริส ปุคคะลา เอสะ ภะคะวันโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะกะระณีโย อุตตัง ปุขะเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยัง มะ มันตังยะสังทา สังโกนังอุปัสสันติสิเหตังมานา มาตาปิตาวะโหระหังปัทโทตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสตุโนทีปังกาเลโทกาเลเทโวสุโปเท เสถิกินจิเทโว เยสโกปัจจังทัส สมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันโต เมลิ สิทธิ ลาภังธนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพเชนาพหุชยาปิยัง มนะ สกัตวา พุทธรัตนะ พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทว มนุสสานัง พุทโธเตเชนะ สุติ นา นัสสันตุปัทวาสัมเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกัตตา วาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังระวังปาริลาหูปัสสะมานังธัมมเตชะเจเชโสติ ทินานัสสันตุปัทวาสัมเพพยาวูปะสะเมนตุเต สกัตตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังระวัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัมเพโรคาวูปะสะเมนตุเต